สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ กับอันนี้เป็นของเก่าของผมเลยแหละเออมันเป็นของเก่านะที่ที่คิดจะเอาตัวนี้มารีวิวไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่ามีการโละของเกิดขึ้นนะฮะเออมีการโละของเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังค้นของว่าเออเราจะโละอะไรออกไปต่อดีว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ไปเจอตัวนี้นะฮะแล้วก็เออ รู้สึกว่าตัวเนี้ยอยากรีวิวอ่ะซึ่ง จริงๆอย่างที่บอกมันเป็นของเก่านะคนเขารีวิวกันไปเยอะแล้วแหละเยอะมากแล้วด้วยนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่ารีวิวมาเป็นปีๆหลายปีแล้วแหละเออแต่ว่าเราอะเพิ่งจะเอามา รีวิวให้ดูนะฮะที่เอามารีวิวให้ดูไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าง่ายๆคือเราชอบตัวนี้นะครับ นี่จาก S H Figuarts Kamen Rider Zero one นะครับอ่า Zero one อันนี้เป็น Metal Cluster Hopper นะฮะอ่า มันเป็นร่างเขาเรียกอะไร Super Super Form ป่ะก่อนที่มันจะเป็น Final Form ก่อนจะเป็นร่างสุดยอดนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเราว่า ร่างเนี้ยคือรู้สึกถึงพลังแล้วก็รูปแบบการใช้พลังการโจมตีหรืออะไรต่างๆของเขาอะทั้งทั้งโจมตีทั้งป้องกันเราว่ามันสุดยอดมากเลยนะจริงๆแล้วร่างนี้เนี่ยยกให้มันกลายเป็นร่างสุดยอดแล้วก็ไม่ติดนะเราว่ามันก็ได้อะเออรู้สึกชอบมากเลยเพียงแต่ว่ามันดันติดตรงที่ ในนั้นเขาทำให้คุณอาร์คเนี่ยเขาอ่านเกมได้ใช่ป่ะคุณอาร์คเขาสามารถแบบรับรู้ผลแล้วก็ประมวลปื๊ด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 อ่าฉันรับรู้รูปแบบการโจมตีของแกได้แล้วแต่ว่าไปตามจริงก็ต้องบอกว่ารูปแบบการโจมตีของของไอ้ Metal Cluster Hopper เนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ free form แล้วหลากหลายมากแล้วนะเออการที่มันจะแบบแตกหึ่งเป็นฝูงตั๊กแตนแล้วก็แบบบุ้งบัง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 เนี่ยคือมึงรู้ได้ไงว่ามันจะไปตรงไหนมันจะไปโผล่ตรงไหนอะไรบ้างเงี้ยเออแต่ก็อย่างว่านะอ่ะเขาเขาบอกว่ามันอ่านได้ก็คืออ่านได้อ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ทำ Zero Two เพราะนั้นก็เลยนะต้องต้องให้มันอ่านได้ร่างนี้ก็เลยตกไปอยู่ที่ร่างก่อนสุดยอดนะฮะก่อนที่จะกลายเป็น Zero Two เป็นร่างสุดยอดนะ ชอบมากจริงๆชอบมากเออมาดูข้างในกันดีกว่า นี่นะครับ ข้างในก็จะมีตัวแล้วก็มีอาวุธของเขามาให้เนาะแล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายดีเหมือนกันนะฮะเออจริงๆคงไม่ต้องรีวิวพูดถึงอะไรเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า เขารีวิวกันไปเยอะแล้วเออเขารีวิวกันไปเยอะแล้วเราตามมารีวิวที่ที่หลังวันนั้นพวกรายละเอียด blah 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 อะไรอ่ะก็คือสามารถไปดูที่ของคนอื่นได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะของผมก็จะบอกในแบบของผมแล้วกันว่ามันมันดียังไงมันไม่ดียังไงอะไรพวกนี้นะฮะ นี่นะจ๊ะอ่าเป็นไงแสงสีวิบวับวับวาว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 ดีจังเลยนะฮะ ก็อย่างที่อย่างชื่อเขาเลยนะอ่า metal เนาะ metal cluster hopper อะไรอย่างงี้นะฮะ metal นะฮะมันก็เลยทั้งตัวมันก็เลยเป็นสีเงินนะครับอ่ามันก็จะเป็นสีเงินเนาะแต่ทีเนี้ยทีเนี้ย <laughs> เราสงสัยก็คือว่า คือในซีรีส์เนี่ยหลังๆเราจะสังเกตว่า ถ้าสังเกตที่ที่กางเกงเขานะฮะ ด้านหน้าเนี่ยไอ้พวกตัวที่ด้านหน้ามันจะดูเป็นเป็นผ้ายางเป็นผ้าเลื่อมผ้ามันอะไรทั้งหลังทั้งหลายแหล่นะฮะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะทำเป็นผ้าธรรมดานะเพื่อป้องกันปัญหาในการแบบยืดหยุ่นแล้วด้วยความที่เวลาถ่ายทำนะพอถ่ายไปนานๆเนี่ยชุดมันเกิดการเสียหายเนาะพวกยงพวกยางพวกหนังอะไรพวกเนี้ย เวลามันมันยืดหยุ่นมันพับงอมันชอบแตกหักร้าวอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็เลยทำด้านหลังเนี่ยให้มันเป็นผ้าผ้ายืดเฉยๆเลยนะฮะเป็นผ้าอีกแบบหนึ่งไปเลยนะฮะทีนี้ทีนี้เราก็ไม่คิดว่า Figuarts มันก็จะทำอย่างนั้นอ่ะเราสังเกตตรงตรงที่มันจะอ่ะเนี่ยตรงตรงเนี้ยเนี่ยตรงตรงขาหนีบอะไรตรงนี้นะฮะก็จะสังเกตว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น อ่าบางคนก็เรียกสีเทานะสำหรับผมผมว่ามันเป็นสีเงินนะแต่มันไม่ได้เงินสว่างเหมือนกับตัวเกาะหน้าอกฮะทีนี้พอมาด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเนี่ยสีเทาจริงๆแล้วตอนเนี้ย สีเทาจริงเลยคือตามท้องเรื่องมันก็เป็นแบบเนี้ยเออข้างหลังมันก็ทำเป็นผ้าแล้วซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะทำให้เราเห็นจริงๆเลยนะเนี่ย มันเป็นแบบแบ่งครึ่งจริงๆเลยข้างหน้าเป็นสีเงินข้างหลังมันเป็นสีเทา คือโอ้โหพี่พี่เก็บเนียนมากจริงนะพี่เก็บรายละเอียดได้เนียนมากนะในเรื่องของสีเสืออะไรพวกนี้นะซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าชอบนะถึงแม้ว่ามันจะทำเป็นสีเงินทั้งตัวก็ตามแต่นะแต่มันมีการแซมไอ้ตรงตัวสีเหลืองฟลูออเรสเซนต์ของตัว Zero One เนี่ย แซมเป็นคลิป ตามตัวนะฮะเออจริงๆตอนแรกแอบคิดว่าถ้าเปลี่ยนตาให้มันกลับเป็นสีแดงเนี่ยมันจะดูเท่ไหมมันจะดูดุเดือดอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะซึ่งเอาจริงๆผมว่า มันก็ได้นะเว้ยเออจริงๆมันมันก็ได้อยู่นะอ่าแต่ก็อย่างว่านะอ่าเขาต้องการจะคุมธีมคุมโทนอะไรเงี้ยซึ่งตาเป็นสีนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ได้อยู่เหมือนกันนะมันก็เท่ดีนะเออ สีที่เขาทำมาเนี่ยนะโอ้ยมันจะบอกคุณเอ้ยสีเงินนี่แบบว่าอ่าถ้าเป็น Mister Color น่าจะเป็น Super Silver อะไรอย่างเงี้ยนะฮะรู้สึกว่าสีเงินเนี่ยเขาทำเป็นสีเงินได้ดีมากเลยมันเลื่อมมันร้องรังร้องรังร้องรังอะไรดีจังเลยนะทีเนี้ยไอ้จุดขยับกับ เกราะรูปลักษณ์อะไรที่เขาทำมาแล้วมาดูกันซิว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างไหมนะที่ควรระวังเลยนะ ของซีรีส์นี้ก็คือเขาอะ เขามันยาวใช่ป่ะเนี่ยเขามันค่อนข้างที่จะยาวๆแหลมๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันล้มมันอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะแบบหักได้ง่ายนะฮะอ่าก็ต้องก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอ่าอ่ะไอ้ตรงหัวคงไม่มีอะไรมันแค่ระวังหักเฉยๆมาดูตรงนี้กันตัวนะตัวตัวเนี่ยตรงตรงนี้มันจะเป็นแง่งๆแหลมๆใช่ป่ะมันก็น่าจะอ่าก็เลยก้มได้แค่นี้อ่าก้มได้แค่นี้ก็ชนนะนะอ่าก็จะแอนได้ดูเยอะกว่านะฮะเวลาแอนแอนหลบหมัดอ่ะเฮ้ยอย่างเงี้ย อืมเวลาบิดได้ก็ก็บิดได้ปกตินะฮะอ่าข้างหลังก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรสักเท่าไหร่ อ่า นะอ่ามันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดเท่าไหร่นะทีนี้มาดูตรงหัวไหล่เนี่ยเขาก็ยังทำเป็นแบบเดิมนะคือแบบแทงไปเข้าข้างๆข้างๆต้นแขนนะนะฮะ แทงเข้าข้างๆหัวไหล่นะทีนี้พอเราจะยกปุ๊บก็นี่มันก็จะดึงออกมาได้อย่างนี้นะนะ ปื้ออ่าแล้วก็ยกปื้อเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอะไรแต่ว่านี่ตรงต้นแขนเนี่ยมันจะมีไอ้แง่งๆเนี่ยฮะมันก็เลยทำให้ มันค้ำแหละค้ำแหละก็เท่ากับกางแขนก็จะกางได้ประมาณขนาดนี้นะฮะซึ่งมันก็จะค้ำนะอยากกางได้มากขึ้นก็ปึ๊บอ่านี่ ต้องเลี่ยงเอาถกมันลงมาข้างล่างอย่างนี้นะเออมันก็จะขยับได้มากขึ้น อ่ะงอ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 โชว์หน่อยงอโชว์หน่อยงอโชว์หน่อยเออปัตตปัตตฮ่า อาฮ่าเอ ตัวเนี้ย รู้สึกว่าตรงช่วงช่วงแขนช่วงหัวไหล่เนี่ยมันจะมีไอ้แง่งๆอะไรพวกเนี้ยก็ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะอะไรพวกแง่งพวกเนี้ยคมนะแหลมนะเพราะนั้นเวลาเล่นก็มันเป็นมันดีว่ามันเป็นยางนะเออเวลาแต่เวลาเล่นต่อให้เป็นยางเออมันก็มีโอกาสที่มันจะเสียดสีก็ต้องอ่าระวังกันนิดนึงแต่ว่ายังโชคดีว่ามันเป็นแค่สีเงินเนาะพ่นโฉบๆอะไรไปมันก็ก็แก้ง่ายอยู่นะฮะถ้ามันเป็น candy tone นี่ก็น่าจะน่าจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ซีรีส์ body เนี้ย body เนี้ยที่ยังไม่เป็น สองจุดศูนย์ หรือว่ากล่อง iPhone เนี่ย มันก็ยังดีตรงที่เออมันมันแบบยังถกขาลงมาได้อะไรอย่างนี้นะทำให้อ่าเวลาเราจะกางขาเราจะอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีพื้นที่เหลือให้แบบจับขยับกางได้อ่า แต่ว่าเวลากางก็ต้องระวังนะเพราะเราถ้าถ้ากางไม่ระวังอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะไปขบกันได้นะฮะอ่ามันจะขบกันได้ ต้องระวังนิดนึงเออตะไปเฮอะไรได้แค่นี้ถือว่าน้อยนะ จริงๆอยากให้มันได้เยอะกว่านี้อืมอืมยกยกได้เยอะอยู่ยกได้เยอะอยู่ งองอโชว์งอโชว์ อืดสึอืดสึ เอองอก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะฮะอ่า อึ๊บอืมอ่าขาเนี่ยขาเนี่ยเท้า เนี่ยเท้าปื๊ดปื๊ดปื๊ด อืมอืมตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเท้าเนี่ยเขาทำมาแบบหุ้มเลยนะเราจะไม่เห็นข้อต่อเห็นอะไรเลยใช่ป่ะเออมันทำแบบมาหุ้มเลยก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีนะอ่าเนี่ย อ่าก็ขยับได้ประมาณหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่ที่จะเยอะอยู่นะฮะแล้วก็ freeform ได้ด้วยนะฮะเออ ตัวเนี้ยทำดีเรารู้สึกเลยว่าตัวตัวนี้ทำดีนะฮะเจ๋งอะ Zero One เนี่ยร่างอื่นนะไม่ได้ซื้อเลยนะฮะอ่าร่างร่างสีเหลืองๆของเขาทั้งหลายแหล่ที่ออกมาเนี่ยเรื่องร่างตะกแตนแดงอะไรพวกนี้ไม่ได้ซื้อเลยเราซื้อแค่นี่แหละ Metal Cluster Hopper ร่างเสริมนะเราซื้อแค่ร่างนี้ร่างเดียวเลยอะ ไม่เอาอันอื่นเลยแล้วแล้วมันก็ยังอยู่ด้วยนะเออไม่ได้ถูกโละไปด้วยนะฮะเออก็ยังอยู่เพราะว่าเราสึกว่าเออเออมันเท่ดีชอบชอบนะฮะแล้วก็ อืมอาวุธที่เขาให้มานี่ มันเข้าตรงที่มันมันให้มาเป็นไอ้สีนี่แหละฮะโอ้โหโดดเด้งมากเลยนะเออ จริงๆร่างนี้จะว่าไงดิมันเป็นร่างที่คุณคุณประธานหน้าเด็กอ่ะเขาเขายัดเยียดมาให้ นะเขาอยู่ดีเขาก็มาถึงปุ๊บแล้วเขาก็จับยัดเข็มขัดเลยนะฮะปล่อยให้อารุโตะโดนกลืนกินไปอะไรอย่างนั้นนะนะเอออยู่ดีก็เอาเอาของมาให้เว้ย <laughs> ก็เหมือนเหมือนจะดีเออเหมือนจะดีตอนแรกเขาก็คงคิดว่าอย่างนั้นแหละเอาไปยัดเยียดให้เพื่อให้มันเป็นแบบ เหนือการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอกลายเป็นว่าพอสุดท้ายพอควบคุมได้ปุ๊บโอ้โห เยี่ยมเลยจ้ะตอนนี้เยี่ยมเลยจ้ะ ควบคุมได้ปุ๊บมาเอาคืนเลยจ้ะอืมเท่มากเท่มากจริงๆโอ้ยกรีดการ์ดกระตูสำหรับตัวนี้นะฮะเท่มากจริง Figuarts เนี่ยถ้ามันขยับเล่นไม่ค่อยได้อะเราจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยมันมันคือ action figure เนาะเพราะฉะนั้นการออกแบบมามันก็ต้องคิดถึงระบบแบบเพื่อเพื่อให้มันสามารถขยับได้เยอะๆอะไรอย่างนี้ด้วยมันถึงจะดีนะฮะเนี่ยอย่างแขนเนี่ยที่เราก็จะรู้ว่าแขนกับเข่าอ่ะเขาจะทำเป็นอ่า double joint ใช่ไหมแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงเนี่ยข้อที่เขาคุมมันเนี่ยเห็นไหม มันคุม จุดขยับบนไปเว้ยมันก็เหลือแค่จุดขยับล่างเนี่ยในจุดขยับล่างเนี่ยมันดันมาสุดมันก็เลยได้แค่นี้นะฮะมันก็เลยไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันถูกต้นแขนมันอะบล็อกเอาไว้นะฮะ ก็เนี่ยเราก็เลย อืมถ้าจะทำอย่างเงี้ยมึงทำจุดขยับเดียวเลยก็ได้มั้งมึงไม่ต้องทำเป็นเป็นแบบ double joint ก็ได้หรือเปล่า อันนี้อันนี้แอบเสียดายนะฮะแอบเสียดาย แล้วก็อ่าอย่างที่บอกว่าตรงขาเนี่ยพอพอเขาทำอย่างเงี้ยนะแบบแยกแยกชิ้นมันจะมีไอ้ตรงต้นขานี่นะกับตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นยางนะมันก็จะนิ่มมาแหละเออมันจะได้แบบว่าเผื่อขยงขยับอะไรพวกเนี้ยมันจะอ่ายางมันมีความยืดหยุ่นเนาะเผื่อกลางแล้วมันชนหรือมันจะแบบพอยังพอดัดไปให้ได้อีกแต่ว่าทีเนี้ยพอมันทำสีมาเนี่ยเว้ยการที่จะไปดงไปดัดให้แบบอาศัยความยืดหยุ่นอะไรมันก็ไม่ใช่ป่ะเพราะว่าเคยแล้วนะฮะเคยก็เคยดันดันพยายามดันขึ้นไปอะฝืนดันขึ้นไปนะสุดท้ายมันไปชนกับตรงสะโพกสะโพกเนี่ย มันเป็นพลาสติกใช่ป่ะมันก็งับยางเป็นรอย <laughs> เป็นรอยเลย โอ้โหไอ้ ไอ้บ้าเอ้ยแล้วนายจะทำอย่างนี้มาเพื่ออะไรกันนะฮะ ฉันละไม่เข้าใจนายจริงๆอ่ะ แต่ก็ถือว่ายังขยับเล่นได้ก็สนุกสนานดีนะฮะกับการแบบหลังๆอย่างที่บอกว่าเอาเอามันพอจะเอามันมาแบบแอ๊กแอ๊กยืนเฉยๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอืมมันไม่ค่อยเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าการจับมาพยายามแอคให้มันแบบแหกได้เยอะๆอะไรเงี้ยมันมันสนุกกว่านะ มันสนุกกว่าแล้วก็มันก็จะได้อ่าท่าทางอะไรที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลายกว่านะฮะแต่ก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหขยับเล่นแต่ละทีก็ต้องระวังกันน่าดูชมเหมือนกันนะระวังกันน่าดูชมเหมือนกันไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ต้องแบบไปขบหรือต้องถลอกต้องเป็นรอยนั่นโน่นนี่อีกพอเห็นเป็นรอยแล้วมันก็คันมันก็อยากซ่อมแต่ว่าเราก็ไม่อยากเสียเวลามาซ่อมของตัวเองเอาเวลาไปทำงานลูกค้าที่เราดองเอาไว้ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะอย่างกันนั้นเลยมา ให้คะแนนกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวนี้นะครับอ่า Zero One Metal Cluster Hopper นะครับผมเอาไปเลยจ้ะที่สองอูครึ่งตัวนี้ให้ไปสองอูครึ่งเลยนะเพราะรู้สึกว่าเราชอบดีไซน์มากนะฮะชอบดีไซน์มากแล้วก็แล้วก็ทำออกมาเนี่ยถึงจะมีการบ่นเรื่องเรื่องจุดขยับบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังต้องยอมรับว่าก็ยังเล่นสนุกอยู่นะฮะเออก็ยังเล่นสนุกอยู่นะอื แล้วก็การทำสีทำอะไรออกมาเนี่ยรู้สึกว่าสวยดีนะอย่างที่บอกว่าชื่นชมมากนะไอ้การทำด้านหลังให้มันเป็นสีเทาเนี่ยคือพี่พี่เก็บกิ๊กจริงยอมใจพี่มากนะยอมใจพี่นะเก็บงานดีเก็บงานดีนะครับผมนะอ่ะตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ อี พี นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ